เดี๋ยวนี้จากคนธรรมดาก็กลายเป็นซุปตาร์เพียงชั่วข้ามคืนได้ โดยเฉพาะนักแสดงหน้าใหม่ที่สามารถแจ้งเกิดได้อย่างรวดเร็ว และที่เห็นได้ชัดเจนคือยอด follow ใน Instagram ที่ตามมานับแสนๆ หลังจากละคร on ไปไม่กี่ตอน เริ่มจากคุณชายหมอหนุ่มเจมส์จิรายุที่ฮอตฝุดๆ จนได้ฉายาซุปตาร์สายฟ้าแลบไปครอง จากวันแรกที่มียอด follow หลักพัน แต่เดี๋ยวนี้ต้องบอกว่ามีคนตามกว่า แปดแสน คน ว้าว ตามมาด้วยหนุ่มน้อยคนนี้ที่ยอด follow ไม่น้อยหน้ารุ่นพี่น้องเมลิกเอเฟ่ไอกูล ผู้รับบทวันเฉลิมตอนเด็กในละครทองเนื้อเก้า ที่ตอนนี้ไม่ว่าจะไปที่ไหนก็มีแต่คนขอถ่ายรูปเต็มไปหมด ซึ่งยอดใน follow ใน Instagram ตอนเนี้ยก็มีคนติดตามกว่า หนึ่งแสนห้าหมื่น คนแล้ว ส่วนแก๊งนี้ก็ฮอตไม่แพ้ใคร นั่นก็คือแก๊งฮอร์โมนวัยวาวุ่น ที่มีกลุ่มแฟนคลับเหนียวแน่นหนึบตลอดตลอด แต่ตัวเป้งต้องยกให้หนุ่มมัสจุธาวุฒิที่เจ้าตัวก็ยอมรับว่ามียอด follow ตามเยอะมากๆ พุ่งเป็นหลักแสนแทบไม่เชื่อสายตาตัวเองกันเลยทีเดียว
โอ้ยเยอะมากขึ้นมาแบบเป็นสามแสนเจ็ดหมื่นสามแสนหกหมื่นเจ็ดหมื่นแล้วตอนนี้ใช่ งงแบบยอดแบบมาเลยอะไรเงี้ย
อ่าหลายคนอาจจะสงสัยนะคะ ว่าหนุ่มไผ่ฮอร์โมนหรือต่อธนภพหายไปไหน อันนี้เจ้าตัวยืนยันคอนเซปต์ชัดเจนไม่เล่น ไอ จี ค่ะ